ครับผม สวัสดีครับ มื้อนี้เจ้าแดงสยามครับ หลายคนก็ทักมาครับ จากคลิปที่แล้ว 500,000 วิว นี่ค่ะ ทักมาหลายครับ ว่าเฮ็ดให้เบิ่งแหน่ วิธีเฮ็ดให้เบิ่งแหน่ เจ้าไก่ใส่ เจ้าแดงสยามนี่เฮ็ดจั่งใดว่าซั่นเด้ เอา มื้อนี้ก็จะมาบอกเด้อครับ ง่ายๆครับ อันดับแรกก็มีปลีกล้วยครับ ปลีกล้วย ปลีกล้วย นำต้นกล้วยละ นำต้นกล้วย นี่ อันนี้เป็นก้านกล้วยครับ นี่ หางเอาใส่ ทำใส่เป็นก้านกล้วยครับ อันนี้ก็เป็นก้านกล้วย อันนี้ก็เป็นไอ้นี่ ตอนี่ครับ บ่ ตรงตอมันน่ะ เครือมัน เครือมัน ตอเครือมัน นี่ อันนี้ก็เป็นไอ้ปีก ไอ้กาบปลีกล้วย หัวมันเด้อ เอา เดี๋ยวถอดให้มึงทีละอย่างนะครับ เริ่ม อันนี้ก็ตั้งให้มึงเลย ตั้งได้เด้ ยืนได้เด้ ไก่ข่อย นั่น เห็นบ่ เห็นบ่ ยืนได้พร้อม เอา เริ่มต้นจากหัวนะครับ นี่ ถอดออก ปึ๊บ เอา ซ่าๆ ถอดออก ขออนุญาตเด้อ เจ้าแดงสยามเอ้ย เป็นอาจารย์ใหญ่ให้แหน่เด้อ เอา นี่ครับ เฮ็ดให้มึงกันให้เห็นเลย เอานี่ อันดับแรก ปลีกล้วยครับ เอาปลีกล้วยมา เอาไม้เสียบ เสียบตรงนี้ เอาไว้เฮ็ดคอครับ นี่เห็นบ่ แล้วก็ตัด แล้วก็ตัดไอ้ตรงตอนี่เห็นบ่ ตรงตอปลีกล้วยนี่ ตัดออกครับ หรือเขาจะเอาตอ เอาทรงนี้ก็ได้ แล้วแต่นะครับ นี่ทรงนี้ก็เท่นี่ ทรงนี้ก็เท่กัน แต่ผมเอาทรงนี้ครับ เอาไม้เสียบ เห็นบ่ ไม้เสียบ ปึ๊บ เอา นี่เฮ็ดให้มึงชั่วคราวเลยครับ ไปดัดแปลงเอานี่ เสียบแบบปุ๊บแบบนี้ แล้วก็เอาปลีกล้วยนี่ ไอ้กาบกล้วย กาบกล้วย กาบกล้วยมาตัดเป็นรูปทรง เห็นบ่ ทรงหัวไก่ นี่ เอายางรัดครับ ผมใช้ยางรัด นี่ แค่เฮ็ดจุ่มๆแบบนี้ เห็นบ่ครับ เฮาเฮ็ดให้มึงก็ได้ ได้ซ่านะ นี่เห็นบ่ พับพับพับ ได้ที่แล้วก็ซุบของเสียครับ ซุบของเสียแล้วก็ยางรัด เอา เฮ็ดให้มึงชั่วคราวแล้วครับ แล้วก็อันนี้ก็ไอ้ตองกล้วย ไอ้ก้านกล้วยครับ ก้านกล้วยเอาหางสุดนะครับ เอาไม้เสียบครับ ไม้เสียบบ่ ไม้เสียบ ไม้แหลมเสียบ ไม้ลูกชิ้น ลูกไม้หยังก็ได้ ไม้ไผ่นี่ แล้วก็เสียบลงไป จึ๊บ นี่เห็นบ่ ก็ได้หาง หางงามๆเลย จะได้เอาแบบใด โอ้ย จะเอาเป็นพญาหงส์ก็ได้ นี่ อันนี้ก็เป็นก้านกล้วย ก้านกล้วยตัด ไม้เสียบ เห็นบ่ เสียบแหลมสองด้าน อันนี้เอาไว้สักดิน ทั้งเทิงก็เอาไว้เสียบโตไก่ เสียบโตไก่ เอา นั่นครับ แค่นี้ก็ได้ครับ เฮ็ดให้ไว้ให้ลูกเล่น หรือเฮ็ดให้หยังก็ได้ครับ ไว้ตั้งโชว์ หรือว่างานประดิษฐ์ส่งอาจารย์ก็หยังก็ได้ครับ โอ้ย นี่ แล้วแต่เฮาดัดแปลงเอาเลยครับ เดี๋ยวเฮาก็ดัดแปลงเองแหละครับเนาะ เฮ็ดให้แรกล่ะ เอา เพลงหลุด เอา อันนี้แหละครับ ได้จังซี่เด้ นี่ เห็นบ่ครับ อันนี้ยางรัดก่อน เอาสมมุติยางรัดเด้อนี่ อันนี้ที่เอานี่เห็นบ่ แหลมๆ เสียบตั้งดินได้พร้อม นั่น เขาก็จะได้ทรงไก่งามๆ แบบนี้ตั้งดินได้พร้อม เห็นบ่ เออ ตั้งโซ่ตั้งหยังก็งาม ให้ลูกเล่นก็ได้ เออ ไปส่งงานอาจารย์ก็ได้ โอเคครับ คันมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดให้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ